สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot เย้ วิ่ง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 ทุกคนครับ สวัสดีครับ Welcome to my channel Star Astro Tora Tarot เย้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 สวัสดีครับทุกคน มีคนส่งเสียงตอนอัดคลิปล่าสุดเมื่อกี้นะคะ ก็เลยพามาทักทายทุกคนหน่อย ความทักทายทุกคนหน่อย อันนี้เหมือนยกเวทเลยนะคะ น้ำหนักตอนนี้ของเจ้าตัวน้อย เจ้าเอเดนน้อย เจ้าไอเต้าแก้มเนี่ย น้ำหนักน่าจะประมาณ 7 โล 8 โลได้แล้วมั้ง <laughs> น่ารักไหมทุกคน Hi Hi เอเดนลูก Hi Hi <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวไข่มาอ่านไพ่นะคะ คลิปนี้จะเป็นพลังงานที่เป็นคลิปของการส่องความรู้สึกหรือความคิดถึงนะคะ ที่ทำให้ประจำนะคะ Random นี้ก็คือ Do you miss me? This energy is represent about something that you miss someone or not, or someone that you thinking while watching with this video, they miss you or not, or what they thinking towards you, what energy that you thinking about them or they thinking about you, something like that นะคะ ก็ if this energy or this video resonate with you, please like, share, subscribe, comment, and thank you for support me. Thank you for love me because I love you guys so much นะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูพลังงานกันนะว่า energy เป็นอย่างไรกันบ้าง ทุกคลิปเป็น random. Please open mind because this energy could be vice versa พลังงานสามารถเป็น vice versa หรือพลังงานเป็น energy แบบของใครหลายคนตรงนี้นะคะ เปิดใจแล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของใคร KHAIDOZ นะคะ KHAIDOZ นะคะไลน์ส่วนตัว If some of you guys here, you interesting about reading, private reading, you can booking queue with me directly at line ID KHAIDOZ นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันซิว่า energy นี้ พลังงานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันนะทุกคน มาดูกันนะครับทุกคน ผมมาส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนนะครับผม มาดูกันนะครับ This energy represent about feeling and emotional นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเปิดใจ มาดูกันซิว่าพลังงานตรงนี้ Do you miss me? คนเหล่านั้นที่พวกคุณนึกถึง เขาคิดถึงคุณหรือไม่ พลังงานในคลิปนี้มีพลังงานอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับหลาย ๆ ท่านตรงนี้ ลิงก์กันกับใครอะไรยังไงบ้าง มาดูกันสิ พลังงานตรงนี้ความคิดถึง คนเหล่านั้นคิดถึงคุณหรือไม่ มาดูกันนะคะ พลังงานตรงนี้มี energy อย่างไรบ้าง ว้าวไพ่มี make the effort, you got make the effort. Great love is worth taking the step you are guided to take. บางคนมีความรักที่ต้องใช้ความพยายาม This energy, someone here, maybe you have to work hard about relationship นะคะ Work hard about love life, work hard about someone or work hard with someone for some situation นะคะ พลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วย Healing family issues. Your love life benefit as you forgive your parents. แล้วก็พลังงานมี romantic feelings นะคะ Your feeling are real and worth exploring. แล้วก็มีไพ่ reconciliation. Someone from your past is returning to your life. ใครต้องบอกเลยว่าพลังงานตรงนี้มันมีความรักอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญจะบอกว่าโดยเฉพาะ energy นี้คนที่เป็นครอบครัวต่อกัน คนที่เป็นครอบครัวกัน เป็นรักที่เป็นครอบครัวกัน และมีปัญหาขอให้ปรับความเข้าใจกันนะ ต้องพยายามในการปรับความเข้าใจ เพราะบางคนตรงนี้มันยังมีความรักต่อกันอยู่ และโดยเฉพาะตรงนี้บางคนมีการที่ว่าคนบางคนอยากคืนดีกัน คนบางคนอยากหวนหากัน Someone from your past returning to your life คือเป็นพลังงานของบางคนที่มีการหวนกันมาแล้ว มีการหวนคืนกันมาแล้ว แล้วมาเป็นครอบครัว หรืออีกในหนึ่งคือบางคนตรงนี้เป็นพลังงานที่คนตรงนี้กำลังรอคอยใครบางคนอยู่ค่ะ เพราะมีความรักความคิดถึงอยู่ตรงนี้ในคลิปนี้ด้วย ทีนี้มาดูกันนะพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง Some of you guys here, maybe you keep waiting someone in your past, or maybe your past, or you, it could be you that your turn, you're returning to your love life that he or she is your past life energy or past life relationship นะคะ And some of you guys here have issue about family, or maybe you guys have family and something that happened for some reason and you need to fix it together and you need to make a deal or reconcile with each other. พลังงานนี้มาดูซิว่า energy เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ พลังงานในคลิปนี้ Do you miss me? คนที่คุณนึกถึงในการดูคลิปนี้ เขาคิดถึงคุณหรือไม่มาดูกันนะคะ มาดูกัน โอ้ ว้าว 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 Oh my god.
My God ไพ่ใหญ่เยอะมากอะ You got major arcana เยอะมาก A lot of major arcana นะคะหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบ เยอะมากนะ ถือว่าเยอะในระดับที่เปิดเปิดมาในช่วงหลังๆ เนี้ย เพราะบาง energy มีแค่ใบใบใบสองใบอะไรแบบนี้บางคลิป ทีนี้ some of you guys here, you have ว้าว พลังงานสวยมากเลยอะทุกคนคะ this energy, some of you guys here, someone missing you, someone missing you, someone thinking about you, or you miss someone, especially about past life relationship, especially someone that have a feeling like you still have real feeling or romance feeling with someone else, with someone here นะคะ Some of you guys here, okay, I'm gonna show you this. This is so so beautiful. 17, 18, 19, this energy is represent about the star, the moon and the sun card. คลิปนี้เป็น energy ที่เป็นพระจันทร์ พระอาทิตย์ ดวงดาว เป็นคนที่คิดถึงและรักกัน ถึงแม้ว่าบางคู่จะมีพลังงานลักษณะของการที่มีissue หรือมีปัญหาบางอย่าง หรือเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับพวก past หรือพวกพลังงานที่จะต้องรอการคืนดีหรือการคืนดีประนีประนอมอะไรอยู่ตรงนี้ แต่ไพ่ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นไพ่ celebration ที่เป็นไพ่ The Star และที่สำคัญมีไพ่ Intuition and Insight เป็นไพ่ The Moon และก็เป็นไพ่ Positive Recognition เป็นไพ่ที่มี Congratulation แล้วก็มีไพ่พลังงาน Celebration แฝงในไพ่นี้คือ The Sun ค่ะ และที่สำคัญไพ่ตรงนี้มี energy นี้ด้วย ดูนะ Energy เป็นพลังงานสวยมากเลยอะ Open your heart นี่คือไพ่ของ Energy Lover card Lover เป็น Major Arcana แล้วก็ไพ่ของคุณยังมีไพ่ Successful Completion เป็นไพ่ The World ค่ะ ไพ่ตรงนี้คือ a whole world ของใครบางคนตรงนี้ คนที่เป็น world ของกันและกัน คนที่เป็นรักและเป็นบ้าน คนที่เป็นดวงจันทร์ดวงดาวพระอาทิตย์ ความหวังความสุข ความศรัทธา ความรัก ความสมบูรณ์ หรือพลังงานของ energy ที่แบบว่า สวยมากเลยอะพระเจ้า Oh my God พลังงานสวยมาก คือไข่ไม่รู้นะว่าทุกคนมีความศรัทธายังไง อะไรก็ตามแต่แต่บอกเลยนะ ไพ่แบบนี้ไม่ได้ได้ขึ้นได้ง่าย ๆนะคะ พระอาทิตย์ พระจันทร์ดวงดาว ไพ่คู่รักและไพ่ The World ไพ่นี้คือไพ่ของอาหนึ่ง คนตรงนี้มีความเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาอย่างแน่นอน เป็นคนที่คิดถึงกันระหว่างคนที่เป็นพลังงานต่างชาติ คุณอาจจะเป็นพลังงานที่เป็นคนไทยเกี่ยวกับใครต่างชาติ หรือคุณอยู่ต่างประเทศ แล้วเกี่ยวข้องกับต่างชาติ อะไรแบบนี้ได้หมดเลย พลังงานนี้เป็นคนที่มีรักต่างวัยมาก ๆ ได้อยู่ตรงนี้ด้วย Some of you guys here, maybe you're dealing with someone that you have different age between you guys, like maybe someone like younger or older with each other, like 7 years, 10 years, 15 years, like 9 years, something like that นะคะ คือพลังงานนี้มี energy ลักษณะนั้น และที่สำคัญบางคนตรงนี้ Some of you guys here, maybe you're dealing with strong chart fire sign คือเมษสิงห์ธนู Some of you guys here, maybe you're dealing with Gemini คือราศีเมถุน Some of you guys here, maybe you're dealing with Pisces ราศีมีน หรือพลังงานพวกนี้ที่พูดมาอาจจะเป็นราศีของคุณเองโดยตรงได้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าพลังงานดีมาก มีทั้งเมถุน กุมภ์ มีน แล้วก็พวก strong chart ที่เป็นพลังงานธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูอยู่ตรงนี้ คลิปในวันนี้เด่นๆเลยเป็นชาวธาตุไฟและก็ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมค่ะ คลิปในวันนี้nature ของเน้นๆในวันนี้นะ เป็นเน้นความคิดถึงที่เป็นพวกธาตุน้ำลมไฟ เพราะอะไรไพ่ในวันนี้เนี่ย มีหกดาบ มีเจ็ดถ้วย เป็นธาตุลมธาตุน้ำแล้วก็มีห้าดาบด้วย เป็นธาตุลมอีกนะคะ แล้วก็มีเนี่ยไพ่มีไพ่พลังงานของดาบมี 5 ดาบ 6 ดาบ ไพ่พลังงานของถ้วยมี 7 ถ้วย 8 ถ้วย และมีพลังงาน Helper of Action นี่คือไพ่ของคนที่เป็นธาตุไฟ คนบางคนตรงนี้คุณอาจจะเป็นไฟเมษสิงห์ธนู หรือคนที่คุณนึกถึงคิดถึงเกี่ยวข้อง คนที่เขาเกี่ยวข้องหรือนึกถึงคุณอะไรตอนนี้ที่ดูในช่วงใกล้ๆเนี้ย เป็นชาวธาตุไฟได้ด้วย เป็นพลังงานของ energy อัศวินไม้เท้า คือเมษสิงห์ธนู และที่สำคัญไพ่ในวันนี้นะคะ ดูนะ มีพลังงานแบบนี้ห้าดาบกับแปดถ้วย เป็นพวกรักเก่าๆทั้งนั้นเลย เป็นพวกรักที่เดินจากกันไป Someone that you thinking while you watching this video, maybe you walk away from someone or someone walk away from you, maybe in this month or maybe a few months ago or maybe like 6 months ago นะคะพลังงานตรงนี้เป็น energy ของคนที่ว่ามีบางอย่างที่เป็น past energy อดีตต่างๆ คนที่ยังนึกถึงอะไรเก่าๆ negative people แล้วคนที่จากลาเดินหายกันไปอะไรแบบนี้ในความสัมพันธ์ อยู่ตรงนี้มากๆในคลิปนี้พลังงานตรงนี้เป็น energy บางอย่างที่ว่ามันมีบางอย่างของคนบางคนที่ต้องการแบบว่า พลังงานตรงนี้นะ มันเป็นพลังงานที่ในคลิปนี้มีคนที่ต้องการสื่อสารกันมาก ๆ เลย เป็นคนที่นึกถึงและคิดถึง เป็นคนที่ต้องการสื่อสารกันมาก ๆ Someone here, some of you guys here, they really want to communicate with you so bad, or maybe you want to communicate with them very much so bad.
เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าenergy นี้เป็นคนสำคัญของใครบางคนมาก ๆ ในคลิปนี้ หรือคุณอาจจะเป็นคนสำคัญของใครบางคนมาก ๆ ที่คุณนึกถึงในคลิปนี้ เป็นพลังงานสะท้อนถึงกันมาก ๆ ใครจะบอกว่าเป็นไพ่ที่ไม่ธรรมดามาก ๆ นะแล้วเป็นรักที่บางคนมีทางไกลได้ด้วย Some of you guys here, maybe you have situation long distance relationship for sure นะคะ เพราะพลังงานมันเป็นไพ่ The Sun กับ The World มันเป็นพลังงานต่างชาติ พลังงานทางไกล พลังงานอะไรแบบนี้ทั้งนั้นเลยในคลิปนี้ แล้วก็ต่างวัยพระเจ้า Oh my god ไพ่สวยมากเลยอะสวยมากจริง ๆ พระจันทร์พระอาทิตย์ดวงดาวเขาเรียกว่าดวงดาว พระจันทร์พระอาทิตย์ไพ่ที่เป็นต่อกันแบบนี้เนี่ยแล้วเป็นไพ่ใหญ่แบบนี้ไม่ได้ได้ง่าย ๆ เลยนะ มีไพ่ของพลังงานคู่รักกับ The World ขึ้นด้วยอะบอกเลยว่าพลังงานตรงนี้เนี่ยจะเป็นพวกรักที่เป็นรักแท้หวนคืนต่อกันนะคะ เป็นพลังงานรักแท้ที่หวนคืนต่อกันแน่ ๆ ในคลิปนี้ ทีนี้มาดูพลังงานนางฟ้าดี ว่าพลังงานนางฟ้าเป็นยังไง มาดูหน่อยสิ ขอนำคำตอบจากนางฟ้า Let's check this out for angel answer for some of you guys here ในคลิปนี้นะคะ Do you miss me? พลังงานตรงนี้ ความรักความคิดถึงในคลิปนี้เนี่ย นางฟ้าต้องการจะบอกอะไรพวกคุณบ้าง นางฟ้าต้องการจะบอกอะไรพวกคุณบ้าง อยู่ตรงนี้ ในคลิปนี้นะคะ Oh my god ว้าว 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 ขอให้มีความเชื่อมั่นศรัทธาเข้าไว้ เพราะความเชื่อมั่นศรัทธามันดึงอะไรดีๆ เข้ามาในชีวิตรักคุณ ดึงอะไรบางอย่างที่ควรจะเป็นของคุณเข้ามา และที่สำคัญนะ พลังงานตรงนี้นะ คุณมีไพ่นี้ด้วย เดี๋ยวให้ดูว่ามีไพ่อะไรบ้าง Big Happy Change ค่ะ มันคือคนที่เป็นอดีตแล้ววนเวียนกันมีความรักความคิดถึงหรือความพยายามหรือเป็น issue กันมาแล้วแบบว่าวนเวียนและเป็น happy change ของกันเป็น big change ของกันและกัน และที่สำคัญ คุณมีไพ่พลังงานที่เป็นลักษณะ positive ที่เป็น The Sun คุณมีไพ่ celebrate ที่เป็นแบบไพ่ The Star ที่เป็นไพ่แบบความหวังดีๆ และเป็นไพ่ successful ที่เป็น energy big change อยู่ตรงนี้ big change positive energy มาก ๆ ในคลิปนี้บอกเลยนะ ใครที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือใครที่ยังไม่มีอะไรที่แบบว่า ยังไม่ได้เห็นช่องทางอะไรมากมาย หรือยังไม่ได้โดดเด่น หรือยังโสดสนิทหรือยังไงก็ตาม มารับพลังงานบวกในคลิปนี้นะคะ เอเดนเอาพลังงานบวกมาให้ตั้งแต่ต้นคลิป ไข่เอาพลังงานบวกมาให้ ไพ่ดีมากๆ ไพ่ใหญ่เหล่านี้ พระจันทร์พระอาทิตย์ ดวงดาว ดวงดาว ดวงดาวพระจันทร์พระอาทิตย์แล้วก็โลกมาหมดเลย มาหมดเลย คู่รักที่เป็น lover card โลก the world พระอาทิตย์ the sun พระจันทร์ the moon the star ดวงดาวมาหมดเลยนะ และเป็น happy change ด้วยที่สำคัญไพ่มีพลังงานนี้ดี within the next few months มันจะมีพลังงานดีๆ มาก ๆ ของใครบางคนในคลิปเนี้ย ที่ไม่กี่เดือนตรงนี้ค่ะ ไม่กี่เดือนจากคลิปนี้ ที่มีพลังงานดีๆ เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านตรงนี้ที่ลิงก์กันกับพลังงานบวกเหล่านี้มาก ๆ เลยอะไพ่พลังงานมันบวกมากเลย บวกจริง ๆ ที่สำคัญมีพลังงานไพ่นี้ด้วยดูนะ คุณมีไพ่ลักษณะนี้ค่ะ Listen to your intuition Listen to your heart, listen to in your instinct, listen to in your spiritual energy, listen into to your intuition เพราะพลังงานอันนี้มี energy นี้เห็นปะ intuition and insight เนี่ย intuition and insight และ listen to your intuition คือแบบ ขอให้คุณแบบฟัง listen your inner voice, trust your guidance to lead you in the right direction มันมีพลังงานที่ดีๆอยู่ตรงนี้มากๆเลยทุกคน พลังงานสวยมาก สวยไม่รู้จะสวยยังไงแล้วอะสวยจริงๆ คือก็จะพูดซ้ำอยู่อย่างนี้แหละ เพราะมันสวยมาก เออ พลังงานสวยไปไหนเนี่ย สวย สวยมากเลยอะดูดิ มีคนแบบ มีคนมีความสุขนอนชิวๆ ทิ้งขวดนมแบบชิวๆนะคะ นอนหล่อๆ ชิวๆไป รอแม่ป้อนนม รอแม่อัดคลิป <laughs> เห็นไหมทุกคนเห็นไหม มาดูพลังงาน Lover Oracle นะ Lover Oracle มีพลังงานให้กับคลิปนี้บ้าง Do you miss me มีพลังงานอะไรคลิปนี้ให้กับทุกคนบ้างคะ ว้าว ว้าว พลังงานอ่ะ When you pass from this world, you take nothing from you but your soul and memory you have shared with those you love พลังงานนี้บอกเลยว่าขอให้คุณน่ะ ใช้ช่วงเวลาดีๆ ทำช่วงเวลาดีๆ ต่างๆ ในความรัก แล้วก็ที่สำคัญเวลาคนเรามีโอกาสของการที่มีความรักหรือเดท หรือว่ามีความสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่ในทุกช่วงชีวิตทำให้เต็มที่เพราะอะไรทุกๆ อย่างมันเป็น memory หรือความทรงจำค่ะ อะไรที่มันแบบมันมีทั้ง memory ที่แบบสวยและกึ่งกึ่งสวยหรือเกือบสวยอะไรแบบนี้ หรือบางทีเป็น memory ที่ไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่แต่เชื่อไหมว่าเมื่อคุณผ่านจุดเหล่านั้นไป แล้วเรื่องเหล่านั้นเป็นกลายเป็นอดีตอะหรือแม้กระทั่งวันหนึ่งที่คุณจะแบบว่าหมดของ generation ในชีวิตของ life this life ชีวิตนี้ พลังงานเหล่านี้จะทำให้คุณนึกถึงและย้อนกลับไปในอดีตว่าคือขอบคุณทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ มันคือ beautiful memory ทุกๆ อย่างเป็นช่วงเวลาที่สวยงามค่ะ แล้วก็ทุกๆ อย่างเวลาที่มันผ่านไปแล้วคุณแบบไปเนี่ย หมายถึงว่าทุกๆทุกๆอย่างเวลาที่คุณแต่ละคนจากโลกนี้ไป แม้กระทั่งเวลามาจากโลกไหนก็ตามแล้วมาเกิดในโลกนี้ คือคนเรามาด้วยตัวเองคนเดียว แล้วเวลาไปก็ไปคนเดียวเพราะฉะนั้นคือ เราไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้ แม้กระทั่งคนที่เรารักที่สุดก็ไม่มีใครที่ติดตัวกันไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือขอให้เราแบบมี memory ดีๆ ที่ทำดีๆ ต่อกันและแชร์ร่วมกันพลังงานวันนี้เนี่ยมี Pet Energy Embrace ด้วย Through each other you find the missing piece บางคนตรงนี้เป็นพลังงานที่คนที่ตามหากันจนเจอ เป็นคนที่เป็นชิ้นส่วนที่หายหายกันไปแล้วเหมือนแบบว่าโลกจักรวาล destiny เหวี่ยงกันมาให้เจอ ไพ่มันขึ้นมาหมดเลยอะไพ่คู่รัก ไพ่โลก ไพ่พระจันทร์ ไพ่ดวงดาว ไพ่พระอาทิตย์ขึ้นมาหมดเลยอะสวยมาก <laughs> Manifesting miracle นะคะ Your dream is soon to become reality. Trust your heart and continue to follow in guidance เนี่ย อยากให้ซูมดูจังเลยอะมันมีคำว่า trust your guidance อยู่ตรงนี้ ไพ่นี้มี trust your heart and continue follow guidance อยู่ตรงนี้อีก และไพ่ของคุณมีไพ่ trust ในกองไพ่ที่เป็นไพ่นางฟ้าอีกเช่นเดียวกัน และที่สำคัญมีไพ่ listen to intuition อยู่ตรงนี้คือ guidance ไพ่ขึ้นมาหมดเลย ไม่รู้จะขึ้นมายังไงแล้ว ทีนี้มาดูนะทุกคนปิดท้ายสวยๆ ด้วยคลิปของข้อความค่ะ ขายเอาข้อความความรักมาให้นะคะ Let's check this out for message energy, love message energy for some of you guys that you thinking while you watching this video. Let's check this out. What is toward you? What is energy? What energy towards you right now? ขอข้อความรักจากคนที่คุณนึกถึงนะคะ คนเหล่านั้นเขาคิดถึงคุณหรือไม่ มีคนหลับแล้วอะมีคนหลับอ๋อทักปุ๊บตื่นเลย มีคนคิดถึงคุณหรือไม่นะคะ คนเหล่านั้นคิดถึงคุณหรือไม่ในการดูคลิปนี้ดูนะ พลังงานตรงนี้นะคะ มี energy ลักษณะที่ว่ามันเป็นไพ่ที่ทุกๆอย่างตรงนี้เนี่ย บางคนเนี่ยมีในเรื่องของการที่เดี๋ยวไล่ฟังก่อนมีไพ่อะไรบ้าง I'm asking for some time to get myself together first. I'm trying to get my shit together. Cutting fake people out my life. I'm scared it's too risky. I feel like I'm obsessing over you. มีบางคนตรงนี้ที่คลั่งไคล้หลงไหล หรือเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็น energy ลักษณะของการที่แบบมีคนคนหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อคนคนหนึ่งมากๆ บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคนที่มีอิทธิพลกับคนคนหนึ่งมากจริง ๆ และที่สำคัญเป็นคนที่บางคนตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นตัวคุณหรือคนที่คุณนึกถึงในการดูคลิปนี้ เขามีความกลัวอะไรบางอย่างในเรื่องของความรัก เขามีความกลัวอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพลังงานชีวิตรักที่บางทีจังหวะบางอย่าง มันมีปัจจัยบางอย่างที่เข้ามาเป็นอิทธิพลหรือปัญหาหรือ issue บางอย่างได้เพราะคุณมีไพ่ของการพยายามและไพ่ issue ขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญคุณมีไพ่ใหญ่เยอะมาก ในคลิปนี้เป็นไพ่ใหญ่ที่เกินคือขึ้นมาครึ่งพลังงานเลยเยอะมาก และเป็นไพ่ที่มันไม่ใช่แค่ไพ่ใหญ่ที่แบบว่า จะพูดยังไงดีอะมันเป็นไพ่ใหญ่ที่ใหญ่มากอะ The World The Sun พวกนี้เป็นไพ่ใหญ่ใหญ่มาก เพราะเป็นไพ่ใหญ่ที่ดีที่สุด มันเป็นไพ่พลังงานของพวกที่แบบว่าเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา เกี่ยวกับรักที่มีความแตกต่าง เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่ต้องรอ big change มากๆ หรือรอการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ที่สำคัญบางคนตรงนี้ต้องพยายามคัดพวกคน fake ๆหรือคนปลอมๆออกไปตัวปลอมนะคะ บางคนตรงนี้ใครบางคนที่คุณนึกถึงเขาอาจจะต้องผ่านช่วงจังหวะชีวิตของการที่ว่าผ่านการใช้ชีวิตตัวเอง ผ่านการแบบเรียนรู้อะไรบางอย่างกับตัวเอง ผ่านการแบบผ่านหลงผิด ผ่านการที่ตัดหรือเขาเรียกว่า cut people ที่เป็นลักษณะของบุคคลที่ว่าเป็นตัวหลอกอยู่ตรงนี้ออกไป รวมถึงตัวคุณด้วยนะ ทุกคนต้องผ่านตัวหลอกเพื่อจะเจอตัวจริง พลังงานที่สำคัญมีพลังงานลักษณะนี้ด้วยเนี่ย พวกไพ่ที่เป็นลักษณะ myself เนี่ย I'm asking for some time to get myself together first. I'm trying to get my shit together คือพลังงานของ energy ที่เกี่ยวกับ yourself myself คือไพ่ของคนที่ว่าพลังงานตรงนี้มันมี energy ของคนที่แบบ ต้องโฟกัสตัวเองก่อน มีเรื่องบางอย่างที่บางทีไม่พร้อม แล้วมีบางอย่างที่ว่าเอาชีวิตตัวเองก่อนนะ เอาเรื่องสำคัญของตัวเองก่อนนะ หรือเคลียร์ปัญหาของตัวเองก่อนนะ แก้ไขอะไรบางอย่างก่อนนะ แต่มีความหลงใหลหรือความคิดถึงหรือเป็นคนที่มีผลต่อกันในเรื่องของความรู้สึกอยู่ตรงนี้มากๆ มากๆเลยค่ะ อ๋อ มีคนร้องแล้วถึงเวลาแล้วพอจบคลิปพอดีนะคะ โอเคนะทุกคน เอาพลังงานบวกปังๆมาให้มากๆแล้วอะจะเอาไพ่บวกบวกให้อีกนะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาขอย้ำนะ ไม่ธรรมดาเป็นไพ่ที่หายากมากในการได้ไพ่ใหญ่เหล่านี้ บอกเลยนะ บอกเลย ทุกๆอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีมากๆ เพราะไพ่ positive ทั้งนั้นเลยค่ะ ไพ่ positive ทั้งนั้น แต่จะบอกเลยว่ามันมีคนตรงนี้ที่เป็นอดีตต่อกัน หรือคนที่เดินจากกันไปหายกันไป และมีความคิดถึงต่อกันอยู่แน่ๆ แล้วก็เป็นพลังของพวกต่างชาติต่างภาษาหรือรักที่มีความแตกต่าง หรือเป็นพวกที่มีความแบบว่าความคืนดีกัน อาจจะคืนดีกันแล้วก็ได้ หรือบางคนรอการคืนดีกันอยู่ด้วยสำหรับบางท่าน ไพ่ตรงนี้คือเป็นพระจันทร์พระอาทิตย์และดวงดาวของกันและกัน ดูแล้วว่าคลิปนี้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรนะคะ ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะคะ ไปแล้วนะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพ มี energy บวกๆเข้าไว้เสมอ ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของ KHAIDOZ เปิดใจให้กว้างตรงนี้เป็นพลังงาน random แต่ขอให้ทุกคนมารับพลังงานบวกเพราะไพ่บวกมากจริง ๆ มากที่สุด มากที่สุดในช่วงเดือนนี้ที่เปิดมาเลยอะแต่ละคลิปที่ทำมาของเดือนนี้คือคลิปนี้เป็นไพ่ที่บวกมากเลยในไพ่ใหญ่นะคะ I hope you guys be happy, be safe, stay safe, stand strong, have positive energy in your life all the time, please นะคะ please thinking positive. And also, if you guys here, if some of you guys interested about reading, private reading, you can add my Line ID KHIDOZ and booking queue with me directly นะคะ And I hope you guys always open mind, open your heart, and accept good energy, manifesting miracle, because your dream coming in your way, coming soon, become reality soon, very very soon. Because some of you guys here, maybe something happen in the good way and big change within the next few months นะคะ โอเค Thank you so much for tuning in. Thank you so much for watching my video all the time. Thank you so much for supporting me. I love you guys so much. I miss you. I am the one that always miss you guys as well นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆ รักทุกคนมากๆ และคิดถึงเสมอ วันนี้ไข่เอาพลังงานบวกมาให้จากเด็กน้อยๆ คนนี้นะคะ ตัวน้อยที่ตอนนี้กำลังเคลิ้มหลับนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเอาพลังงานคลิปอื่นมาให้อีก หวังทุกคนจะชอบนะคะ วันนี้ไปก่อน Thank you so much. I will be back soon. I hope you guys be happy every day. Thank you so much. Bye bye. Love you.